ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะท่านชอบองค์ไหนนะครับก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ แถวบนนี้ครับองค์นี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนหลังกุมารนะครับ องค์นี้ก็ขุนแผนสองหน้าเนื้อชินนะครับ องค์นี้ก็ขุนแผนอุ้มไก่นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จ นะครับนี่พระสมเด็จพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ย ยุคแรกๆนะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จฐานสามชั้นนะครับ นี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จหลังยันกรสตินะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระสมเด็จหลังพระศิวลีนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านล่างนะครับนี่ฮะด้านล่างก็จะเป็นพระศิวลีนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระศิวลีกลางล่มนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับมีอดอุดผงข้างล่างนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่เนื้อชินนะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดิน องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ นี่พิมพ์กลางฐานขีด องค์นี้จะเป็นพระศิวลีนะครับนี่พิมพ์ไม่มีย่ามองค์นี้จะเป็นพิมพ์มีย่ามองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์เล็กนะครับ วันนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับท่านชอบองค์ไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ ส่วนองค์นี้นะครับนี่องค์นี้ก็คือองค์นี้ก็จะเป็นพระโคนสมอนะครับนี่องค์นี้เป็นพระโคนสมอ ส่วนองค์นี้พระลีลาเนื้อผงนะครับนี่ลีลาสุโขทัยเนื้อผง อันนี้ลีลาวังหินนะครับเนื้อชินนะครับเนี่ยสององค์นี้นะครับ นี่ลีลาข้างขีดนะครับวังหินนะครับ นี่ก็ลีลานะครับลีลาข้างขีดเหมือนกันเป็นเนื้อดินนะครับสององค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นลีลานะครับนี่ลีลาองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ส่วนองค์นี้นะครับนี่เป็นพระล่วงนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้พระล่วงเนื้อผงน้ำมัน องค์นี้จะเป็นลีลาหย่องนะครับนี่สององค์นี้นะครับ เป็นลีลาหย่องนะครับนี่ฮะ นี่ลองดูนะครับท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับนี่ฮะ ชอบองค์ไหนนะครับก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายรายละเอียดให้ทุกท่านได้ดูนะครับท่านชอบองค์ไหนนะครับ นี่ ชอบองค์ไหนก็ทักเข้ามาดูขอรูปขอรายละเอียดดูได้นะครับ นี่ฮะ นี่วันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับท่านชอบองค์ไหนก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดส่งรูปไปให้ดูนะครับ สอบถามราคากันได้นะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ